อยากติดตั้งปั๊มน้ำพุโซล่าเซลล์เพื่อใช้เติมออกซิเจนให้กับบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปลาหรือว่าน้ำในสระของเรานะครับรวมทั้งนะครับยังสามารถนำมาตกแต่งสถานที่ได้ไม่ว่าจะเป็นร้านคาเฟ่นะครับร้านอาหารมีสองรุ่นให้เลือกนะครับทั้งรุ่นที่เปิดได้ในตอนกลางวันใช้พลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวจ่ายค่าไฟศูนย์บาทนะครับและรุ่นที่สามารถเปิดได้ทั้งตอนกลางวันและก็ตอนกลางคืนดูสิครับทุกคนครับนี่นะครับคือปั๊มน้ำพุโซล่าเซลล์ที่เปิดตอนกลางคืนเพื่อตกแต่งร้านอาหารโอ้โห น้ำพุพุ่งออกมานะครับสวยมากๆเลยนะครับทุกคนครับและที่สำคัญครับประหยัดไฟนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับพี่หมีโซล่าเซลล์จะมาสอนวิธีการนะครับติดตั้งปั๊มน้ำพุโซล่าเซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองนะครับเรียกได้ว่านะครับใช้ตกแต่งสถานที่ใช้เติมออกซิเจนให้กับน้ำในสระแล้วก็ประหยัดไฟไม่ต้องจ่ายค่าไฟนะครับพร้อมทั้งนะครับในท้ายคลิปนะครับจะแจกคู่มือการติดตั้งปั๊มน้ำพุโซล่าเซลล์รวมทั้งแจกสเปคด้วยนะครับว่าสเปคแบบสองแผงใช้กลางวันอย่างเดียวและสเปคแบบสี่แผงใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับใช้ได้ทั้งไฟบ้านไฟแดดนะครับเป็นยังไงราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะมีแจกสเปคให้ด้วยนะครับเอาละครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมคลิปนี้กันเลยครับ
ครับวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์จะมาสอนติดตั้งปั๊มน้ำพุพลังงานแสงอาทิตย์ครับรุ่นนี้เลยนะเป็นปั๊มน้ำพุนะครับจาก Handuro Thailand นะครับมีให้เลือกสองรุ่นนะครับขนาดท่อส่งนะครับสามนิ้วนะครับหนึ่งแรงม้าใช้แผงโซลาร์เซลล์สองแผงเพราะว่าเป็นโวลต์สี่สิบแปดโวลต์นะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะครับขนาดสามนิ้วนะครับ หนึ่งจุดห้า แรงม้านะครับแบบ เอ ซี ดี ซี ใช้ได้ทั้งไฟบ้านนะครับแล้วก็ไฟแดดนะครับมีสองรุ่นให้เลือกนะอ่านี่ดูด้านหลังเลยนะครับด้านหลังเป็นรุ่นประหยัดนะทุกคนนี่เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะนะครับรุ่นนี้ก็คือนะครับเป็นแบบ ดี ซี นะครับอย่างเดียวก่อนนะครับอ่าท่อส่งสามนิ้วนะครับน้ำพุขึ้นออกมาสวยเลยทุกคนเห็นไหมใช้งานง่ายมากนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์รุ่นนี้นะใช้แผงโซลาร์เซลล์เพียงแค่สองแผงนะครับเราก็นะครับเอาตัวปั๊มน้ำพุนะครับโยนลงไปในน้ำนะครับแล้วเชือกผูกไว้นะแล้วก็สายไฟต่อขึ้นมามาเดี๋ยวมาพี่หมีจะสอนให้ว่าต่อยังไงนะครับอ่าทุกคนครับ นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะนะครับนี่ครับ นี่คือด้านหลังพี่หมีคือแผงโซลาร์เซลล์ใช้แผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะครับขนาดอ่าสี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบวัตต์ก็ได้นะครับ เราก็เอาสายไฟนะครับลากเข้ามานะครับนี่ครับแผงโซลาร์เซลล์สองแผงนะทุกคน ต่ออนุกรมกันนี่ครับเอาตัวผู้ ตัวเมียเสียบเข้าหากันก็คือเอาขั้วบวกขั้วลบเสียบเข้าหากันนะ นะครับป้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นมาดูครับบนตู้
เอาละครับทุกคนครับเพื่อให้ง่ายนะครับต่อความเข้าใจนะครับพี่หมีก็เลยนะครับ ซูมนะครับวิธีการติดตั้งนะฮะกล่อง control ของปั๊มน้ำพุแบบละเอียดนะครับอ่ะนะครับมาเริ่มต้นกันนะครับนี่ก็คือคู่มือการติดตั้งนะครับปั๊มน้ำพุโซล่าเซลล์นะครับจากคู่มือครับขั้นตอนแรกเลยนะครับพี่หมีนะครับจะทำการต่ออนุกรมแผงโซล่าเซลล์ก่อนนะครับถ้าปั๊มน้ำพุนะครับเป็นแบบใช้สองแผงก็ต่ออนุกรมสองแผงถ้าเป็นรุ่นที่ใช้สี่แผงก็ต่ออนุกรมสี่แผงครับก็คือเอาปลั๊กขั้วบวกขั้วลบของแผงเสียบเข้าหากันนั่นเองนะครับอ่ะหลังจากนั้นครับนี่ก็คือสายไฟของนะครับโซลาร์เซลล์เห็นไหมฮะมันจะมีสีแดงขั้วบวกสีดำขั้วลบนะครับและนี่ก็คือตู้ control หรือว่าตู้ combiner ของปั๊มน้ำพุโซลาร์เซลล์นะครับวิธีการต่อง่ายๆครับเห็นที่ช่องนี้ไหมครับมันจะเขียนไว้ว่าโซลาร์เซลล์ขั้วบวกแล้วก็โซลาร์เซลล์ขั้วลบนะครับเราสามารถครับเจาะรูนะครับเอา hole saw เจาะรูแล้วเอาสายไฟใส่เข้าไปด้านล่างได้นะครับแต่นี้พี่หมีไม่ได้เจาะรูนะตู้นะนะครับเราจะประกอบให้ดูเฉยๆก่อน นะครับอ่า นี่ครับ สายไฟโซลาร์เซลล์ขั้วบวก แล้วก็สายไฟโซลาร์เซลล์ขั้วลบนะครับจะ mark ไว้ให้แล้วครับง่ายๆไม่ยาก เอาใส่เข้าไป นะครับและเปิดที่ตู้ทุกคนดูนะที่ตู้นะครับที่ตู้ control ของปั๊มน้ำพุโซลาร์เซลล์เห็นไหมสายไฟโซลาร์เซลล์ขั้วบวกวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาแล้วก็มาเข้าที่ตู้ตรงฝั่ง พี วี บวกโซลาร์เซลล์บวกเหมือนกันนะครับแล้วก็นะครับสายไฟโซลาร์เซลล์ขั้วลบนะครับจากด้านนอกนะครับตรงตู้ combiner กันฟ้าผ่านะก็วิ่งมาวิ่งมานี่ครับมาเข้าที่ตู้ control ของปั๊มนะครับตรงฝั่ง พี วี ลบนะครับหรือว่าสายไฟโซลาร์เซลล์ขั้วลบนะครับจากนั้นครับทุกคน จากนั้นนะครับนี่คือ สายไฟ วี ซี ที ของปั๊มน้ำพุโซลาร์เซลล์ซึ่งนะครับเราได้ทำการต่อสายแล้วเราก็ไปซื้อนี่มาครับสายไฟ วี ซี ที นะครับแบบสามสายแบบนี้นะเราเรียกกันว่าเอาไซส์นี้ก็ได้ครับไซส์สามคูณสี่ square mil ก็ได้นะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ไปต่อที่ตัวน้ำพุนะครับน้ำพุก็จะมีสามสายเหมือนกันนะครับ ยู วี ดับเบิลยู นะครับแล้วก็เอามาต่อเข้าที่ตู้ combiner กันฟ้าผ่าจะมีช่องเสียบเห็นไหมทุกคน สายปั๊ม U สายปั๊ม V สายปั๊ม W นะครับอ่ะเราก็เอาใส่เข้าไป นะครับไม่ต้องกลัวครับถ้าใส่สลับเดี๋ยวเราแค่สลับสายครับ นะครับปั๊มน้ำพุก็จะกลับมาแรงเหมือนเดิมนะครับอ่าเราใส่เข้าไปนะครับแต่ว่าถ้าเขามี mark ยู วี ดับเบิลยู มาเราก็ใส่ให้ตรงก่อน นะครับนี่ นี่ นะครับ แล้วก็นะครับเมื่อเราต่อล่างเสร็จแล้วนะทุกคนนะนะครับแล้วก็ลากไปนะครับทุกคนดูนะนะครับ W นี่ตรงฝั่งนี้ W วิ่งวิ่งวิ่งไปก็ไปเข้า W นะครับอ่า V ก็วิ่งวิ่งวิ่งไปไปเข้าที่ตู้ control ตรงช่องคำว่า V มันจะมีเขียนไว้ให้ที่ตู้ control เนี่ยเดี๋ยวพี่หมีเปิดให้ดู เนี่ยครับตู้ control ของปั๊มจะเขียนไว้เลยเห็นไหมเห็น W ไหม เห็นไหม เห็นไหมอ่านะครับเอาใส่ให้ตรง นะครับ นี่เปิดตู้ control ให้ดูเห็นไหม V เห็นไหมครับอ่าเอาใส่ให้ตรง นะครับ U เห็นไหม เห็นไหมทุกคนเห็น U ไหม นะครับเอาใส่ให้ตรง นะครับ อ่าแล้วก็ปิดฝานะครับมันจะมีน็อตหกเหลี่ยมอยู่นะครับเอาใส่นะครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนยังไม่เสร็จนะ นะครับยังไม่เสร็จนะ นี่อันนี้คือสายดิน นะครับเอาสายดินใส่เข้าไปที่ช่องสายดินดูที่ตู้ครับจะเขียนไว้เลยว่าสายดิน เห็นไหมครับ ครับ ขันน็อตครับเอาสายดินใส่ นะครับจากนั้นครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง ขันน็อตให้แน่น นะครับเช็คอีกทีหนึ่งนะครับขันน็อตให้แน่นทุกจุด นะครับทุกจุด ครับจากนั้นครับเวลาจะใช้งานนะเรานี่ครับนี่ครับ เห็นเบเกอร์ไหม นะครับยกเบเกอร์ขึ้นพี่หมียกให้ดูนะ ปึ้ง นะครับแล้วไปดูที่ตัวน้ำพุเลยนะครับไฟก็จะวิ่งไปนะครับจากแผงโซลาร์เซลล์วิ่งไปเข้าที่น้ำพุอ่ะไปดูที่น้ำพุเลยครับทุกคนครับเห็นไหมน้ำพุ ไหลออกมาแล้วนะครับเห็นครับพุ่งออกมาโอ้โหสวยมากครับแล้วย้ำอีกครั้งหนึ่งมีให้เลือกสองรุ่นด้วยกันนะครับเป็นรุ่นนะครับแบบประหยัดตังค์อ่ะพูดง่ายประหยัดงบใช้สองแผง นะครับใช้ไฟจากพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวนะครับพูดง่ายว่าไม่จ่ายค่าไฟเลยอันนี้ค่าไฟศูนย์บาทถ้ารุ่นนี้นะครับอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่นที่เหมาะกับการที่นำไปแต่งร้านอาหารแต่งร้านคาเฟ่ร้านกาแฟนะครับเพราะว่าเปิดได้ทั้งกลางวันกลางคืนเป็นแบบ เอ ซี ดี ซี นะครับก็คือใช้ได้ทั้งไฟแดดและไฟบ้านนะครับตอนกลางวันใช้ไฟจากแสงแดดจ่ายค่าไฟศูนย์บาทกลางคืนถ้าเกิดว่ามีแขกมีลูกค้าอยู่ครับเปิดได้ครับโชว์ได้นะครับตกแต่งสถานที่ได้ครับนี่ครับทุกทุกคนดูดิครับเห็นไหมฮะโอ้โหนี่เปิดกลางคืนด้วยสวยมากเลยนะครับทีนี้นะครับนี่ก็คืออวิธีการติดตั้งนะครับเดี๋ยวนะครับเราไปดูนะครับสเปคของปั๊มน้ำพุทั้งสองรุ่นนี้กันแล้วก็เดี๋ยวไปดูราคากันนะครับว่างบประมาณค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับป่ะเดี๋ยวไปดูกันครับ ทุกคนครับนี่ก็คือสเปคของปั๊มน้ำพุโซลาร์เซลล์ซึ่งมีให้เลือกสองรุ่นนะครับรุ่นแรกเลยเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับขนาดนะครับท่อออกสามนิ้วนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์โวลต์ขั้นต่ำที่ปั๊มต้องการคือสี่สิบแปดโวลต์ปั๊มรุ่นนี้นะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์แบบ mono half cell สี่ร้อยสิบวัตต์ถึงสี่ร้อยห้าสิบวัตต์สองแผงต่ออนุกรมกันได้เลยนะครับประหยัดไฟใช้ไฟฟรีเลยครับรุ่นนี้ไม่ต้องใช้ไฟบ้านนะครับก็รุ่นนี้นะครับให้ปริมาณน้ำอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คิว หรือว่า สอง หมื่นเจ็ดพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับราคาพี่หมีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับแคปหน้าจอเอาไปศึกษากันได้นะครับต่อมาครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับเป็นรุ่นที่เหมาะกับร้านคาเฟ่ร้านอาหารหรือร้านกาแฟที่นะครับเปิดกลางคืนด้วยเปิดกลางวันด้วยนะครับรุ่นนี้ใช้ไฟได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟแดดนะครับกลางวันใช้ไฟแดดกลางคืนใช้ไฟบ้านนะครับรุ่นนี้นะครับขนาดตัวปั๊มเป็นขนาดสามนิ้วนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับโวลต์ขั้นต่ำที่ปั๊มต้องการก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบโวลต์ปั๊มรุ่นนี้ต่ออนุกรมนะครับแผงโซลาร์เซลล์ทั้งหมดสี่แผงนะครับเป็นแผง mono half cell สี่ร้อยสิบ วัตต์ถึง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ก็ได้นะครับปริมาณน้ำที่ได้นะครับสามสิบสอง คิวหรือว่า สามหมื่นสองพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับราคาพี่หมีขึ้นไว้ให้แล้วนะครับแคปหน้าจอเอาไปศึกษากันได้นะครับและเหมือนเดิมนะครับทุกคนครับสำหรับคนที่สนใจอยากจะได้โซลาร์เซลล์เอาไปใช้ช่วยลดค่าไฟภายในบ้านภายในไร่ภายในสวนหรือว่าภายในร้านอาหารภายในออฟฟิศของท่านครับติดต่อสอบถามทีมงานพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี S I A E C Band เขียนติดกันนะครับพี่หมีจะแปะลิงก์เพิ่มเพื่อนอัตโนมัติไว้ให้นะครับวิธีการแอดไลน์ด้วยการสแกนมือถือเนี่ยพี่หมีแปะไว้ให้ด้วยนะครับทุกคนจะได้สแกนแอดไลน์เพิ่มเพื่อนง่ายๆนะครับหรือใครสะดวกโทรศัพท์โทรมาได้เหมือนเดิมนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับของบริษัทเรานะครับศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด หก เก้า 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 นะครับพี่หมีจะลงคลิปนะครับสอนวิธีการติดตั้งโซลาร์เซลล์แบบง่ายๆด้วยตัวเองแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับทุกๆวันศุกร์เลยนะครับทุกคนครับทุกๆวันศุกร์เนี่ยมาเจอกันเลยเป็นคลิปยาวนะครับวันธรรมดาเป็นคลิปสั้นออกตอนเช้านะครับอ่ะนะครับสำหรับในวันนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์นะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคนครับแล้วพบกันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ